แม่ฮ่องสอนค่ะมอบรถเข็นนั่งปันสุขแก่ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงและอำเภอสบเมยค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานมอบรถเข็นนั่งปันสุขแก่ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงและอำเภอสบเมยโดยมีกรรมการและสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยในจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมส่งมอบรถเข็นนั่งปันสุขแก่ญาติผู้พิการที่เดินทางเข้ามารับมอบจำนวน10คันค่ะ
ทั้งนี้แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้ดำเนินการจัดหารถเข็นนั่งมอบให้แก่ผู้ยากไร้เพื่อช่วยเหลือด้านสังคมสงเคราะห์แก่ประชาชนที่ขาดแคลนกำลังทรัพย์และมีความบกพร่องหรือไม่สะดวกในการเคลื่อนไหวให้สามารถประกอบภารกิจหรือช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นตามโครงการรถเข็นนั่งปันสุขของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศลดความเหลื่อมล้ำในสังคมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยมีผู้แจ้งความประสงค์ขอรับรถเข็นนั่งจาก 6 อำเภอรวม 19 คันเป็นผู้พิการในพื้นที่อำเภอแม่สะเรียงจำนวน 3 คันอำเภอสบเมยอีก 7 คันค่ะ